แห้งมากนะคะดินแต่ดูดิ อากาศร้อนมาก ฝนไม่ได้ตกมาสามอาทิตย์ได้แล้วมั้งคะ ดินแห้งมากเลยนะคะ แต่ก็อยากจะมาเดินดูเห็ดว่ามีเห็ดอะไรให้เราเก็บมั่งนะคะ ไปดูด้วยกันเลยดีกว่า วันนี้ก็สามสิบหรือสามสิบเอ็ดองศาค่ะ ดูต้นไม้แล้วก็เขียวชอุ่มดีนะคะ แต่ว่าดินนี่แห้งสุดๆเลยค่ะ เดินมาถึงข้างบนก็เจอเห็ดผึ้งหวานเลยนะคะทุกคนดูดิ นี่ สวยเลย ผึ้งหวานชนิดนี้เขาจะขึ้นแต่ในป่าที่มีต้นไม้เป็นใบ หรือในป่าที่มีต้นสนรวมอะค่ะ ออกเลยนะ สวย พี่ไม้เขาเจอ พี่ไม้เขาเจอเห็ดผึ้งหวานนะคะ สวยเลยนะ นี่ดูดิ ว้าว ว้าว สวยมาก ว้าว สวยสุดๆ นี่ดอกค่ะ นี่ โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห รูเบ้อเร่อเล
โอ้โห
ย
โอ้โห
แต่หัวยังดีอยู่ค่ะ เห็ดหนังไก่ค่ะ สวยเลยนะ ผึ้งหวานค่ะ แก่แล้วนะ โอ้โห อ๋อ Rotkappe, oder?
Ja, Rotkappe.
อืม
Ist nicht mehr so rot, aber... Ja.
อีกดอกหนึ่งค่ะ เห็ดผึ้งหวาน ดูดิ
Oh, oh. Schön, schau mal, perfekt da. Wow.
อ่อนสวยเลยนะคะ ดอกนี้ เห็ดผึ้งแม่มดอีกดอกนึงค่ะ รู้สึกว่าที่โล่งๆเขาจะไม่ขึ้นนะคะ แห้งมากนะคะดินแต่ดูดิยังเจอเห็ดผึ้งแม่มดนะคะแดงสวยเลย ยังแข็งอยู่ด้วยนะต้องเดินเข้าไปดูในป่านะคะที่มีต้นไม้แล้วเขามีร่มที่ร่มๆอะค่ะ ตรงนี้มี มีอะไรนะมีที่ร่ม พื้นก็ยังไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่ค่ะ
Schön.
พื้นแห้งเขาเลยมาหลบในแห้งนี่ร่มนี่ สวยเลยนะ ข้างนั้นก็อีกดอก หนึ่ง
Ja, nein, schau, siehst du.
นั่นอะไร
Ja, jetzt.
แข็งฮะ
Mhm.
แข็งเพราะแห้งฮะ
Mhm.
แล้วแข็งเพราะแก่ โอ้ดูค่ะทุกคน เจอเห็ดขอนนะคะ เห็ดขอนค่ะ นี่ นี่ไม่ดีแล้วนะ เสียละ ดูท่าทางจะแก่นะคะดอกนี้ โอ้ยยังดีอยู่เลยนะ ยังไม่แก่เท่าไหร่ อืมโอเคนะ
Ja. Da wird eh nicht viel älter, wenn er schon angefressen ist.
อืม อ๋อในที่ร่มนะคะ ในป่าที่ร่มๆความชื้นของ พื้นยังมีอยู่
Ja.
สายปิดโซดานู่นอีกดอกหนึ่งเนาะ
Oh ja, dort. Hä?
อืม สายปิลว้าวเห็ดผึ้งหวานค่ะ
Ja, schön.
เห็ดผึ้งหวาน พื้นแห้งมากๆแต่ก็ยังมีให้เก็บ
Schön.
เอา นี่อีกดอกหนึ่ง
Du siehst fast nicht in dem Laub.
อือหือ สีเหมือนใบไม้เลยมองไม่ค่อยเห็นนะทุกคน
Ah.
เอาสวย
Aha.
ดินแห้งแบบเนี้ย เห็ดผึ้งหวานมักจะโดนหนอนกินนะคะ แล้วก็แล้วปลาก็ลวกอะตบตัวเลย
Mm. Oh ja.
เห็ดหนังไก่ค่ะ ข้างล่างนู้นก็มีอีกนะพี่ไม้นู่นอีกดอกนึง
Schön gross.
อืม
Der ist nicht rausgekommen da, hä? Das ist ja weg, wenn der. Der ist ja abgefallen. Da ist noch ein.
นี่ไงข้างล่างนี้สองดอก สามดอก
Mega trocken. Schau mal, ist gerade gerissen.
อือหือแห้งฮะ
Ja.
แห้งมาก นี่ดอกนึงพี่ไม้ดอกดอกใหญ่นะ นี่
Du nicht, oder?
แห้งมากนะคะดิน ขอให้ฝนตกมาเยอะๆค่ะ เห็ดจะได้ขึ้นเยอะๆ แรงมากๆเลยนะคะปีนี้
Du, für das es nicht hat, ist es noch recht viel.
เอ้ยเหรอ นี่ดอก ดูดิ นี่
Oh ja, schön da.
ว่าไม่มีไม่มีแต่ก็มีให้เก็บนะคะ
Das ist noch saftig da.
โอ้โห ดอกใหญ่เลย อ่อนเลยนะคะ ยังดีอยู่เลย ยังโออยู่ค่ะ นี่อีกดอกนึงค่ะ โอ้ย หักเลย นี่ก็ ไม่ได้ตีแรงสักหน่อย ยังอ่อนมากอยู่เลยนะ ไม่เข้าใจเลยนะคะว่าเออตีนิดเดียวแค่นี้แตก อีกดอกนึงนะคะ นี่ โอ้โห ใหญ่มากดอกนี้ โอ้โห อ่อนมากๆเลย สวยเลย สวยมากดอกนี้ดูดิ ทุกคน ว้าว
Zwei.
อ๋อเหรอ เห็ดผึ้งหวานเจออีกแล้วค่ะ โอ้ ดอกใหญ่เลย โอ้โหแก่ยัง
Ist ein bisschen grün, hä? Aber der ist schön.
นิ่มหรือเปล่า
Ja.
ดูท่าทางจะแก่
Der ist perfekt da.
ว้าว นิ่มหรือเปล่านั่นน่ะ ดอกนั้นน่ะ นิ่มให้มา เออ
Ja. Da, da, hä? Das ist gut.
เอา ดอกเล็กอีกดอกหนึ่งค่ะ โห ยังอ่อนอยู่เลยนะ ดูค่ะทุกๆคนดอกนี้ ดูดอกนี้ โห เสียดาย เสียแล้วนะคะ นี่ เสียดายมากเลย กลับบ้านแล้วนะคะทุกๆคน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ